อันยอง ซุปเต้าหู้กิมจิ ที่เหลือก็แค่ซอสโคชู ไปไม่ถึงเกาหลีแล้วว่ะ ทำไมมันสิ้นหวังขนาดนี้ อย่าถอดใจ อยากได้อะไรก็สั่งดิ สั่งเลย สั่งเลย เอ้า ไม่สั่ง สั่งเองก็ได้
วันนี้ ให้ใจเป็นใหญ่ อยากได้อะไร สั่งเลย
ได้ทุกอย่างตามใจสั่งมา หยุดทำตามใจตัวเองสักที สั่งอะไรเยอะแยะไปหมด พอได้แล้ว สั่งอะไรอีกดีนะ ออเดอร์นี้ ตัดใจซะเถอะ เย้ กินข้าวก็ต้องล้างปากปะแก อย่าขัดใจ ฉันรู้ความต้องการของแกดีที่สุด เย้ เย้ ส่งไวมาก นี่มันแอปเปิลเขียวแกรนนี่สมิธที่ฉันไม่สั่งเพราะโค้ดหมดนี่นา
มีโค้ดให้อีกเยอะเฉพาะผู้ใช้ Grab Unlimited
โอ้งั้นสั่งทิชชู่ให้ด้วยได้ป่ะ
ได้สั่งบ่อยแค่ไหนก็ส่งฟรี ให้หัวใจของคุณเป็นใหญ่ ได้ทุกอย่างตามใจสั่งมา
สั่งรัวๆ ดึกแค่ไหนก็ไม่กลัว สั่งตามใจไปเลย
ที่ GrabMart ใจเต้น